สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็กลับมาอยู่ในเกม FC Mobile นะครับ วันนี้ผมก็จะมาลงแรงนะครับ ก็ มาดูกันนะครับว่าผมจะได้ดาวหรือว่าจะเสียดาวนะครับ ก็ เดี๋ยวไปเจอกันตอน ลงสนามนะครับ ช็อตนี้ทีมผมก็ได้บอลนะครับ แล้วก็ฟานประเทศส่งไปที่กาเลตเบลครับ กาเลตเบลวิ่งขึ้นไปครับ แล้วก็หันหลังมาไม่รู้หันมาทำไม หันหลังกลับ power shot ทำเพื่ออะไรเนี่ยผมเนี่ยระยะนี้เนี่ย ช็อตนี้ครับฟานประเทศส่งบอลไปที่เบลนะครับ เบลโดนแอชลีย์โคครับหม่งสกัดไปที่มิลินโควิกซาวิชครับ ประตูผู้รักษาประตูฝั่งข้ามจับได้ โยนบอลมาที่ เดมเบเล่ครับ เดมเบเล่เล่นชิ่งกับซามูเอลอีโต้ครับ เดมเบเล่วิ่งมาตัดเข้าในแล้วปั่นครับ ปั่นลูกนี้ สวยๆเลย เดมเบเล่ร่างนี้ ผมก็โดนมาแล้วในคลิปที่แล้วนะครับ ไปดูจังหวะต่อไปครับเชิญนี้ครับ ลูกเปิดกลางครับ เปิดมา ตอนนี้บอลอยู่กับกาเลตเบลครับ ต่อไปซีดานฟันบาเทนครับ ฟันบาเทนโยนบอลไปที่ฟองริเบอรี่ครับ ฟองริเบอรี่จะยิงครับ แต่ว่าโดนดีลอเรนโซแย่งบอลครับ ดีลอเรนโซ จ่ายบอลไปที่อุสมานเดมเบเล่นะครับ ตอนนี้เดมเบเล่ได้วิ่งครับ ได้โอกาสวิ่งได้โอกาสวิ่งเดมเบเล่ เดมเบเล่ได้โอกาสวิ่งครับ ยิงครับติดเนต้าครับ ออกเป็นเปิดมุมนะครับ ลูกเปิดมุมครับ ฝั่งเขา เปิดช้า เลือกเปิดมาที่ โอ้ยเปิดมาที่ใครวะน่ะดูไม่ทัน แต่ว่าออก อันนี้เป็นครึ่งหลังครับ ครึ่งหลังริเบอรี่ผมเลี้ยงผ่านมาได้ครับ แล้วก็ เลี้ยงผ่านมา เลี้ยงมาสวยมาก ยิง โอ้โห ยิงขี้หมามาก ช็อตนี้ครับผมที่ผมเสียบอลนะครับ เดมเบเล่ได้วิ่งอีกแล้วครับ ตัวนี้อันตรายมาก เดมเบเล่ เดมเบเล่ตัดเข้าในครับ จะบอกจะปั่น ปั่นไหม ปั่น ปั่นครับ โอ้ย เดมเบเล่ ร่างนี้สุดจัดจริงๆครับ ยืนกองหน้าก็ได้ ยืนปีกก็ได้ครับ มาครับ จังหวะนี้กาเลตเบลผมทำเสียบอลอีกแล้ว ไปที่ริวาโดครับ เกมค้างนิดหน่อย ริวาโด ริวาโด เลี้ยงต่อยังเลี้ยงอยู่ จ่ายบอลไปที่ซามูเอลอีโต้ครับ อีโต้ได้ซัดครับ โซคราเตสมั้งเมื่อกี้ โซคราเตส เสียบอลมา ตอนนี้ทีมผมก็กำลังจะเล่นชิงครับโดนดักบอลได้ครับ ไปที่ อุสมานเดเบเล่ครับไม่เอานะแฮตทริกแล้วเนี่ย ซัด power shot มาครับแต่ว่าติดเนต้าผมเหมือนเดิมครับ กลายเป็นเปิดมุมครับ มาทีมผมมงออกมงเคลียร์ออกมาได้ครับ จะเลี้ยงผ่านไหม ฟองริเบรี่พยายามเลี้ยงผ่าน พยายามจะเลี้ยงผ่านอยู่ครับแต่ว่าเลี้ยงไม่ผ่านครับโดนเขาดักบอลได้ ตอนนี้ครับซามูเอลอีโต้ได้หลุดมาครับส่งมาโซคราเตสครับซัดโล่งๆติดคานครับแล้วมีริโวโดวิ่งเข้ามาเติมโอ้โห สุดช็อตนี้ หายร้อยครับ ยังไงก็หายเสียประตูแน่นอน ครับผมโดนไป 3-0 แล้ว นาทีบาปจะมาหรือเปล่านาทีบาปจะมาหรือเปล่า เป็นไปได้ไหมนาทีบาป80ยิง4ลูก จะเป็นไปได้ไหม อ้าวส่งบอลไปไหนวะนะริเบอรี่กู ริเบอรี่หัวแดงครับทีมผมเริ่มหัวแดงหัวส้มแล้วไปย้อมสีผมมาหรือเปล่าเนี่ย ตอนนี้ทีมเขาจะเอาอีกลูกครับเนี่ย ตอนนี้เปียโลครับ โอ้ยยิงเบาเป็นตดครับเข้ามือมิลินครับ หมดเวลาจบเกมด้วยสกอร์ 3-0 ครับ โดนตบยับ นิ่มๆเลยเขาไม่ได้นิ่มผมนิ่ม โอ้ย <coughs> ก็คลิปนี้ครับ คำพูดคำจาอะไรไม่สุภาพก็ ขอโทษด้วยครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณครับ